สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นค่ะ สำหรับคาบที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ สอนนักเรียนไปในเรื่องของภาษาถิ่นหมวดต่างๆนะคะจำได้ไหมคะว่าคาบที่แล้วคุณครูสอนนักเรียนไปในเรื่องอะไรบ้างนะคะ คุณครูสอนนักเรียนไปเรื่อง ภาษาถิ่น หมวดคำกริยา หมวดผักและผลไม้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็จะมาเพิ่มเติม คำให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของภาษาถิ่น หมวดเครื่องใช้กันนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ทัพพี ภาษาถิ่นเหนือ ปาก ภาษาถิ่นอีสาน ทัพพีหรือจอง ภาษาถิ่นใต้ วัก ภาษาไทยมาตรฐาน แก้วน้ำ ภาษาถิ่นเหนือ ก๊อก ภาษาถิ่นอีสาน จอก ภาษาถิ่นใต้ จอก ภาษาไทยมาตรฐาน ช้อน ภาษาถิ่นเหนือ จ้อน ภาษาถิ่นอีสาน ซ่อน ภาษาถิ่นใต้ ช้อน ภาษาไทยมาตรฐาน กระจก ภาษาถิ่นเหนือ แว่น ภาษาถิ่นอีสาน แวน ภาษาถิ่นใต้ จก เรามาดูคำนี้กันนะคะ ภาษาไทยมาตรฐาน ร่ม ภาษาถิ่นเหนือ จ้อง ภาษาถิ่นอีสาน จ้องหรือห่ม ภาษาถิ่นใต้ ร้อม ภาษาไทยมาตรฐาน รองเท้า ภาษาถิ่นเหนือ เกิบ ภาษาอีสาน เกิบ ภาษาถิ่นใต้ เกือก ภาษาไทยมาตรฐาน กางเกง ภาษาถิ่นเหนือ แตวหรือเตี่ยว ภาษาถิ่นอีสาน ส่งหรือส่ง ภาษาถิ่นใต้ กางเก๋ง ภาษาไทยมาตรฐาน เข็มขัด ภาษาถิ่นเหนือ สายอัง ภาษาถิ่นอีสาน สายแอล ภาษาถิ่นใต้ สายเอว ภาษาไทยมาตรฐาน เสื่อ ภาษาถิ่นเหนือ ศาสตร์ ภาษาอีสาน ศาสตร์ ภาษาถิ่นใต้ ศาสตร์ ภาษาไทยมาตรฐานกะละมัง ภาษาถิ่นเหนือ เปร ภาษาถิ่นอีสาน ซามอ่าง ภาษาถิ่นใต้ โคม ต่อไปนะคะ เป็นภาษาถิ่นหมวดสัตว์ค่ะ ภาษาไทยมาตรฐาน จิ้งหรีด ภาษาถิ่นเหนือ จีกุง ภาษาถิ่นอีสาน จีหลีด ภาษาถิ่นใต้ จิ้งหรีด ภาษาไทยมาตรฐาน ช้าง ภาษาถิ่นเหนือ จ้าง ภาษาถิ่นอีสาน จ้าง ภาษาถิ่นใต้ ช้าง ภาษาไทยมาตรฐาน นกแก้ว ภาษาถิ่นเหนือ นกแล ภาษาถิ่นอีสาน นกแก้ว ภาษาถิ่นใต้ นกแก้ว ภาษาไทยมาตรฐาน แมลงปอ ภาษาถิ่นเหนือ กัมบี้ ภาษาถิ่นอีสาน แมงกะบี้ ภาษาถิ่นใต้ แมงปอ ภาษาไทยมาตรฐาน ผีเสื้อ ภาษาถิ่นเหนือ กัมเบอร์ ภาษาถิ่นอีสาน แมงกะเบอร์ ภาษาถิ่นใต้ แมงบี้ ภาษาไทยมาตรฐาน ลูกอ๊อด ภาษาถิ่นเหนือ อีฮวก ภาษาถิ่นอีสาน ฮวก ภาษาถิ่นใต้ ลูกลวก ภาษาไทยมาตรฐาน จิ้งจก ภาษาถิ่นเหนือ จักกิม ภาษาถิ่นอีสาน ขี้เกียม ภาษาถิ่นใต้ จิ้งจก ภาษาไทยมาตรฐาน ตุ๊กแก ภาษาถิ่นเหนือ ต๊กโต ภาษาถิ่นอีสาน กับแก้ ภาษาถิ่นใต้ ตุ๊กแก ภาษาไทยมาตรฐาน คางคก ภาษาถิ่นเหนือ คางคาก ภาษาถิ่นอีสาน ขี้คันคาก ภาษาถิ่นใต้ ค้างคก ภาษาไทยมาตรฐาน ค้างคาว ภาษาถิ่นเหนือ บึง ภาษาถิ่นอีสาน อีเกีย และภาษาถิ่นใต้ ค้างคาว ต่อไปนะคะ มาดูภาษาถิ่นหมวดบุคคลกันค่ะ ภาษาไทยมาตรฐาน เด็ก ภาษาถิ่นเหนือละอ่อน ภาษาถิ่นอีสาน เด็กน้อย ภาษาถิ่นใต้ เด็ก ภาษาไทยมาตรฐาน ผู้ชาย ภาษาถิ่นเหนือ ป้อจาย ภาษาถิ่นอีสาน พ่อซ้าย และภาษาถิ่นใต้นะคะ ชาย ภาษาไทยมาตรฐาน ผู้หญิง ภาษาถิ่นเหนือ แม่ยิง ภาษาถิ่นอีสาน แม่ยิ่ง ภาษาถิ่นใต้ หญิง ภาษาไทยมาตรฐาน คุณพ่อ ภาษาถิ่นเหนือ อีปอ ภาษาถิ่นอีสาน อีพอ ภาษาถิ่นใต้ คุณพ่อ ภาษาไทยมาตรฐาน ปู่ตา ภาษาถิ่นเหนือ พ่ออุ้ย ภาษาถิ่นอีสาน พ่อใหญ่ ภาษาถิ่นใต้ พ่อเฒ่า ภาษาไทยมาตรฐาน ย่ายาย ภาษาถิ่นเหนือ แม่อุ้ย ภาษาถิ่นอีสาน แม่ใหญ่ ภาษาถิ่นใต้ แม่เฒ่า ภาษาไทยมาตรฐาน ผู้ใหญ่บ้าน ภาษาถิ่นเหนือ ป้อหลวง ภาษาถิ่นอีสาน ผู้ใหญ่บ้าน ภาษาถิ่นใต้ ผู้ใหญ่บ้าน ต่อไปเป็นภาษาถิ่นหมวดสถานที่ค่ะ ภาษาไทยมาตรฐาน ตลาด ภาษาถิ่นเหนือ กาด ภาษาถิ่นอีสาน ลาด ภาษาถิ่นใต้ ลาด ภาษาไทยมาตรฐาน กระท่อม ภาษาถิ่นเหนือ ตูบ ภาษาถิ่นอีสาน เถียงนา ภาษาถิ่นใต้ หนำ สำหรับวันนี้คุณครูได้สอนนักเรียนไปในเรื่องของภาษาถิ่นหมวดต่างๆนะคะ ได้แก่ หมวดเครื่องใช้ หมวดสัตว์ หมวดบุคคล และหมวดสถานที่ค่ะ หวังว่าวันนี้เด็กๆคงจะได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะเลยใช่ไหมล่ะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ